สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับ ว่าคุณผู้ชมเองก็เคยเจอกับเรื่องราวสยองขวัญกันมา แล้วเรื่องราวเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณผู้ชมขนลุก ตัวชา เหงื่อออกทั่วทั้งตัว ทั้งที่อากาศบริเวณนั้นหนาวเย็น นั่นแหละครับ คืออาการของคนที่กำลังตกอยู่ในมิติมืด คุณผู้ชมลองปิดไฟ ตั้งใจฟัง และจับตาดูเรื่องราวน่าสยองขวัญต่อไปนี้ แล้วก็อย่าตกใจนะครับ ว่าถ้าอยู่ๆคุณผู้ชมรู้สึกเย็นวาบที่กระดูกสันหลังขึ้นมา เพราะนั่นคืออาการของคนที่กำลังตกอยู่ในมิติมืด ขอต้อนรับเข้าสู่มิติมืด คลังเก็บผี
เปิดมุ้งเข้ามาแล้วเขาค่อยๆเลื้อยเหมือนแบบคลานเข้ามาในมุ้งแล้วเลื้อยมาหยุดที่หน้าเรา ผู้ชายตัวดำหัวเกรียนใช่ไหม พูดแค่นี้แล้วเขาบอกว่าไปกลับ
แต่ก็นึกจิตอธิษฐานว่าคุณลุงครับ ผมมาส่งคุณลุงถึงบ้านแล้วนะ คุณลุงฟังพระสวดนะครับ ข้างหลังไม่มีคนนะเพิ่งไปส่งศพมา เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ตอนที่พี่ไปเข้าห้องน้ำมีคุณลุง
เนื่องจากว่าคือเขาไปทำบุญกันมาแล้วมันมีหมอหรือพวก อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับทักมาว่า จะเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน ฉะนั้นอย่าขี่รถออกไปไหนตอนกลางคืน ไม่ว่าจะคนเดียวหรือสองคนอะไรเงี้ยครับ
หากคุณผู้ชมต้องเจอกับวิญญาณปริศนาที่ตามมาหลอกหลอนคุณผู้ชมอยู่นานนับปี คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ และนี่คือเรื่องราวน่าขนลุกของคุณไผ่ ที่มักจะเจอกับผู้ชายร่างสูงใหญ่ ผิวดำคล้ำ หัวเกรียน ตาแดงกล่ำชายคนนี้มักจะมาหาคุณไผ่ เหมือนต้องการจะทวงอะไรบางอย่าง แต่กว่าคุณไผ่จะรู้ความจริง วิญญาณตัวนี้ก็ได้ตามหลอกหลอนคุณไผ่จนแทบเสียสติเพราะความกลัว และนี่คือประสบการณ์มิติมืดของคุณไผ่ครับ
สวัสดีครับผมบุญวัฒน์ หงทองครับผมก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้กำกับครับผมก็เรื่องของผมนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณอายุ15ปีครับตอนนั้นมาเป็นนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนภายในประเทศครับที่กรุงเทพครับผมก็เป็นโครงการที่เอาเด็กต่างจังหวัดมา เรียนในกรุงเทพครับซึ่งโรงเรียนที่ผมได้ไปอยู่นั้นก็เป็นโรงเรียน รัฐบาลแห่งหนึ่งแถวบางรักครับคือโรงเรียนแห่งนี้มันเป็นโรงเรียนที่มีประวัติเป็นฐานทัพสงครามโลกครั้งที่2ของญี่ปุ่นมาทิ้งระเบิดอะไรเงี้ยครับก็มีเรื่องผีอะไรเยอะแยะมากมายที่เล่ากันมาแต่เรื่องของผมที่ผมเจอเนี่ยก็คือ มันจะเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์ที่นอนนะครับทีนี้เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องลงมาเข้าข้างล่าง ผมก็เดินมาเข้าห้องน้ำคนเดียวเวลาประมาณตอนนั้นก็น่าดึกแล้วครับประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำธุระปกติ แล้วก็คือพื้นห้องน้ำเนี่ยมันจะยกพื้นสูงแล้วก็จะเห็นเหมือนเป็นพื้นน้ำเฉาะแฉะเฉาะแฉะอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนแบบ ถ้าเกิดใครเดินเนี่ยเราก็จะเห็นคนเดิน สักพักหนึ่งก็มีเสียง เป็นคนเดินเข้ามา เห็นเงาสะท้อนบนพื้นน้ำครับเดินเข้ามาเราคิดว่าเป็นเพื่อนคือในใจตอนนั้นคิดว่าเป็นเพื่อนเราก็เหมือนตักน้ำใส่ขันนะถ้าเกิดว่าแกล้งเราหรือแอบดูเนี้ยเราจะสาดแน่นอน คือเขาก็เดินมาจริงๆครับ เฉาะแฉะเฉาะแฉะแบบเหมือนเป็นเท้าที่กระทบกับน้ำแล้วเราเห็นเงาสีดำอยู่ เห็นชัดมากแต่ว่าเราเห็นเป็นแค่เงานะครับ เขาก็เดินมาหยุดจริงๆครับหยุดที่หน้าห้องน้ำผม แล้วเขาค่อยๆก้มมอง เขาก้มมองก้มมองจริงผมก็คิดว่าเพื่อนและในใจคือคิดว่าเพื่อนก็ตักน้ำกะแบบเงื้อมือแบบจะสาดเขาอะไรเงี้ย คือภาพที่เห็นตอนนั้นที่จำติดตาตั้งแต่อายุ15เลยก็คือ เป็นเงาสีดำผู้ชายตัวใหญ่หัวเกรียนตัดผมเกรียนแบบเป็นแบบหัวเกรียนเลยแล้วก็ค่อยๆก้มมองก้มมองก้มมองเรา แล้วภาพมันก็ตัดไปแบบเหมือนตัดแวบไปเลยครับ เราก็รีบทำธุระของเราแล้วก็แบบเดินรีบเปิดประตูห้องน้ำออกมาเดินดูรอบๆแบบมันก็ไม่มีใครไม่มีเพื่อนเราไม่มีอะไรคือภาพมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแบบ เราคิดว่าคงโดนแล้วล่ะ คงใช่แล้วล่ะประสบการณ์การเห็นผีครั้งแรกในชีวิตตอนอายุ15ตอนนั้น เวลาก็ผ่านไปผมก็กลับไปอยู่บ้านเนี่ย คือบ้านต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบพื้นยกพื้นสูงเป็นบ้านไม้ด้านล่างก็จะโปร่งโล่งด้านบนก็จะแบบเป็นไม้แล้วก็นอนมุ้งแล้วก็กางมุ้งนอนปกติทุกคืนอะไรอย่างนี้ มันจะมีอยู่คืนนึงแบบ มีเสียงคือมันเป็นเหตุการณ์แบบประมาณใกล้ใกล้สว่างแล้วใกล้รุ่งแล้ว ก็จะมีเสียงแบบคนมาเรียกผมก็คิดว่าเป็นเรียกพ่อเรียกน้าไปแบบทำนาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือจะขึ้นไปบนบ้านจะขึ้นไปหามันผมก็คือเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นสลึมสลือเหมือนจะนอนแล้วเงี้ยครับเอ้ยเหมือนจะตื่นแล้วเงี้ยครับสลึมสลือ เขาบอกว่า จะขึ้นไปหามันแล้วมีคนบนบ้านตะโกนลงไปว่า จะขึ้นมาทำไม ไม่ให้ขึ้น แล้วเหมือนเจรจาอยู่สักพักหนึ่งบ้านความรู้สึกตอนนั้นคือบ้านมันหวั่นไปทั้งหลังมันแบบ เหมือนแผ่นดินไหวแต่ว่าแบบเหมือนมันมีแบบ แรงมหาศาลที่เดินอยู่บนพื้นบ้านอย่างเงี้ยเป็นบ้านไม้ ในความคิดตอนนั้นคือมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นได้ยินเสียงยายได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงทุกคนพูดคุยกันแต่เราก็แบบไม่ได้สนใจเราไม่ได้ไปโฟกัสที่เสียง เขาก็เดินมาแบบมันมี feel ของความรู้สึกประมาณแบบเขาเดินแล้วบ้านมันหวั่นไปหมดเงี้ยครับเหมือนในมโนภาพของเราตอนนั้นคือเห็นว่าเป็นแบบ คนตัวใหญ่ที่เดินเข้ามาแล้วเปิดมุ้งเข้ามา เปิดมุ้งเข้ามาแล้วเขาค่อยๆเลื้อยเหมือนแบบคลานเข้ามาในมุ้งแล้วเลื้อยมาหยุดที่หน้าเรา จังหวะที่หยุดที่หน้าเราเนี่ย คือ จำได้เลยว่าเป็นคนเดียวกับที่เจอที่โรงเรียนที่ไปแลกเปลี่ยนที่กรุงเทพ คือเป็นคนคนเดียวกันแบบมโนตอนนั้นคือแบบจำได้เลยว่าคนนี้แหละตามมาแล้ว แล้วคือก็หายใจไม่ออกก็พูดเหมือนแบบโดนผีอำตอนนั้นคือรู้แล้วว่าโดนผีอำเป็นยังไง คือก็ฮึดอยู่นานสู้อยู่นานจนแบบท่องอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆจนหมดมันหมดแรงแล้วครับมันเขาทับแล้วหนักมากแล้วเราก็เห็นแบบลืมตาก็เห็นว่าเป็นเขาอยู่ตรงหน้าเราอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้แรงทั้งหมดฮึดเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เหมือนแบบไปยืนอยู่ปลายเท้าเราเงี้ย แล้วก็เราก็พูดกับยายว่ายายโดนผมโดนผีอำตอนนั้นเราไม่คิดถึงแบบเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรเลยเพราะว่าเราเป็นเด็กอายุ15เราก็ไม่รู้เรื่องแต่เราก็เล่าเรื่องนี้ให้ยายให้แม่ฟังเขาก็เหมือนให้ไปทำบุญหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ เวลามันก็ผ่านไปคือเราจะเจอเขาทุกครั้งในความฝันเจอมาอำมาอะไรเงี้ยบ่อยๆนานๆมาทีหรือแบบ หรืออยากมาก็มาเงี้ย คือมันเป็นฟีลแบบกลัวด้วยกลัวทั้งกลัวแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยอะไรด้วยแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครจนกระทั่ง ไปเรียนที่เชียงใหม่ ไปเรียนที่เชียงใหม่เนี่ยมันมีครั้งหนึ่งผมไปค่ายอาสากับเพื่อน ไปค่ายอาสาของชมรมหนึ่งของมหาลัยแล้วก็ ไปบนดอยอำเภอเสมิง ซึ่งพอไปถึงที่จุดหมายปลายทางเนี่ย ก็เป็นโรงเรียนเก่าๆอะไรแล้วก็ไปบูรณะซ่อมแซมกัน แล้วชาวบ้านก็พูดว่าแบบเป็นชนเผ่าว่าแบบมีพระองค์หนึ่ง ดูดวงเก่งมาก อยู่บนดอยอยู่บนเขานะเด็กๆจะไปกันไหมเดินไปดูได้อะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้มีความแบบอยากจะดูหรืออะไรนะครับแต่ว่า พี่ๆในกลุ่มอะไรเงี้ยตอนนั้นเราปีหนึ่งครับก็ไปกันก็ไปแห่กันไป พี่ๆเขาก็ดูดวงกันไปดูดวงแม่นบ้างอะไรบ้างว่ากันไปพอถึงคิวเราก็เหมือนว่า อยากลองถามดูนึกถึงเรื่องที่เราโดนอำได้ เหมือนในใจมันคิดลองของครับว่าแบบจะแม่นจริงหรือเปล่านะอะไรเงี้ย เราก็ เหมือนถามก็ยกมือไหว้ถามว่า หลวงพ่อครับคนที่มาอำผมเป็นใครครับ คือถามตรงๆถามตรงๆนี้เลย หลวงพ่อก็เหมือนแบบ เหมือนอยากเหมือนเขาคือเขาพูดว่าเขาพูดตอบกลับมาแบบทำให้ผมน้ำตาไหลเลยคือ คนที่ตัวดำๆหัวเกรียนๆใช่ไหม ใช่ครับหลวงพ่อแบบจะร้องไห้แล้วแบบเขาก็บอกว่าเหมือนผมก็ยิ่งอยากรู้ไปใหญ่ว่าเขาคือใครหลวงพ่อก็ถามหลวงพ่อก็บอกว่า เขาเป็นเพื่อนเรานะ ถ้ามีโอกาสให้นำพวงมาลัยดอกไม้สามสีไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตาก คือหลวงพ่อพูดแค่นี้ผมบอกแค่นี้แล้วก็เราก็อยากรู้เราก็ถามต่อแล้วเขาจะเอาชีวิตผมไหมเขาจะอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมันมีอะไรบางอย่างที่เรายังติดค้างกันอยู่ที่ยังแบบไม่ได้ทำร่วมกัน จนกระทั่งผมเรียนจบ แล้วผมก็มาทำงานในกรุงเทพมีครั้งหนึ่งได้ไปออกอีเวนท์ที่ภาคอีสานเราก็ไปที่พระธาตุ ที่จังหวัดสกลนคร คือไปไหว้พระอะไรปกติในวันลอยกระทงตอนนั้นจำได้ครับไปไหว้พระแล้วก็ กลับมาที่ห้องพักก็จะมีน้องคนหนึ่งครับชื่อน้องหมงเนี่ยน้องหมงเนี่ยเป็นน้องคณะคนหนึ่งคือเหมือนว่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็มีเซนส์ขึ้นมาว่าเขาเห็นผี ทักคนทักอะไรต่างๆคือได้แม่นอย่างการไปพระธาตุครั้งนี้ผมก็ไม่ได้โพสต์ไม่อะไร แล้วเขาก็เหมือนทักมาว่าไปวัดมาใช่ไหมเขาตามพี่ไปด้วยนะผมก็ถามว่าเขาเป็นใคร คือใครตามผมไปเขาบอกว่าก็เจ้ากรรมนายเวรพี่นั่นแหละตามพี่ไป เราก็ยิ่งแบบเอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าพี่มีเจ้ากรรมนายเวรอะไรน้องหมงก็อธิบายให้ฟังว่าเขาตามพี่อยู่เป็นเพื่อนพี่ใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้แบบอธิบายให้เราฟังแล้วก็บอกเออใช่จริงจริงอย่างที่น้องหมงพูดทุกอย่างว่าเราไปวัดมาเราไปทำบุญมาเราไปทำสังฆทานให้เขาทำกระเบื้องให้เขาด้วยนะอะไรเงี้ยคือน้องหมงก็ทักมาแบบนั้น อ๋อจนมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านี้คือ ทำหนังสั้นกันที่มหาวิทยาลัย คือแบบเป็นการรวมกลุ่มทำทีมหนังสั้นกันเลี้ยงพอทำหนังสั้นเสร็จก็จะไปเลี้ยงตามพิธีการแบบไปเลี้ยงหมูกระทะอะไรกันริมแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่ ผมก็เล่าเรื่องนี้ว่าผมเนี่ยพระทักแบบนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้แบบให้เขาฟังว่ามีคนตามผมอยู่นะ แล้วมันจะมีพี่อยู่คนหนึ่ง ในทีมอะครับเขาจับมือผมแล้วก็เหมือนมองมาที่ตาผมว่า มองมาที่ตาผมแล้วแบบเหมือนมองเพ่งมันที่ดวงตาผม แล้วเขาก็พูดว่าเหมือน เขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วเขาเหมือนจับมือผมแล้วก็บอกว่า ผู้ชายตัวดำหัวเกรียนใช่ไหม พูดแค่นี้แล้วเขาบอกว่าไปกลับคือแล้วก็แบบเหมือนทั้งหมดคือเลิกกินทั้งเป็น10 กว่าคนคือแบบไปกลับ สิ่งที่ผมเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาเห็นผู้ชายตัวดำหัวเกรียนตัวร่างใหญ่ยืนถือขวานตาแดงมากโกรธมากอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำปิง ซึ่งก็ตรงกับที่ผมเล่าเขาบอกเขาโกรธมาก โกรธที่เรามาเล่าเรื่องแบบนี้ให้เขาฟัง จนผม เรียนจบแล้วก็บวช ก่อนที่จะบวชเนี่ยผมก็นึกถึงคำพูดของหลวงพ่อบนดอยว่าให้นำดอกไม้พวงมาลัยสามสีไปไหว้พระเจ้าตากแล้วก็พวงมาลัยดอกไม้สามสีไปไหว้ที่วงเวียนใหญ่พระเจ้าตากแล้วก็ไหว้ว่าลูกจะไป บวชแล้วนะมาลาบวชอะไรเงี้ย แล้วระหว่างที่บวชอยู่เนี่ย <coughs> มีแม่ชีที่แบบมาพักที่วัด เขาก็เหมือนแบบชี้หลังวัดว่าเนี่ยนะเวิ้งทุ่งนานี่นะเคยเป็นฐานทัพพระเจ้าตากเก่านะเคยมาตั้งทัพ เราก็อ๋อครับครับซึ่งบ้านผมอะอยู่ข้างหลังวัด วัดคุณพุ่มหรือวัดหนองในดงในอดีตนะครับอยู่ตรงนั้น มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันที่แบบแม่ชีอยู่แม่ชีก็พูดขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วจนกระทั่งผมบวชไปถึงวันที่7 เมษาถึงวันที่6 เมษาผมต้องจับใบดำใบแดง แล้วผมก็ไปจับกระทั่งเป็นพระนี่แหละไปจับทั้งผ้าเหลืองเลย พอถึงคิวเราจับเนี่ย ก็จับมาขึ้นมาเป็นจับได้ทลพัดสี่จับได้ใบแดง คือทุกคนก็เฮบรรยากาศก็เฮกันอะไรกันปกติแบบเป็นพระด้วยไงครับเป็นพระเขาบอกว่าดวงมันจะผูกกับเรื่องทหารอะไรเงี้ยเป็นพระส่วนใหญ่จะได้แต่วันนั้นคือผมคนเดียวที่ได้ ทั้ง5รูปไม่มีใครได้เลย วันที่เข้าไปรับราชการทหารวันแรกที่เข้าไปเนี่ย จนกระทั่งวันนี้ผ่านมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยังไม่เคยเจอเขาเลยคือก็เป็นจริงอย่างที่น้องบอกว่า ถ้าพี่ไปเป็นทหาร เราก็จะไม่เจอเขาอีกเลย ตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าทหารพระเจ้าตากเป็นทหารเรือเราคิดว่าแบบเป็นทหารบกเพราะว่ารูปในแบงค์เป็นแบบ ถือขี่ม้าแล้วถือดาบอะไรอย่างนี้เราไม่รู้มีความรู้เรื่องนี้จนกระทั่งแบบเราได้ศึกษาประวัติจริงจังว่าการกู้เอกราชของพระองค์เนี่ยคือทหารเรือนะแบบไปต่อเรือกันที่เมืองจันทร์อะไรเงี้ยเรากลับมากู้ อิสรภาพอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็อ๋อปฏิปต่อเรื่องราวว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่น้องหมูบอกหรือผมปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดเราเคยเป็นทหารเก่าของพระเจ้าตากจริงๆ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่แบบ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้าเขาฟังอยู่หรือแบบ ได้ยินเรื่องราวที่ผมเล่าให้ทุกคนได้ฟังตอนนี้ก็อยากให้เขารู้ว่าคือเราหวังดีเราอยากให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่ถ้าไปเกิดแล้วก็ดีแต่ถ้ายังไม่ไปเกิดก็เราก็จะพยายามทำบุญส่งถึงเขาถ้าการเป็นทหารคือสิ่งที่ติดค้างกันอยู่ก็คือเราก็ได้เป็นละเราก็ได้เป็นทหารอย่างที่สัญญาไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ
คุณเองก็อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามติดตัวอยู่ก็ได้นะครับ ที่ยังไม่เจอตอนนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะคุณดวงดี แต่ถ้าเมื่อไรที่คุณดวงตกขึ้นมาแล้วก็ อาจจะมีเงาดำๆหรือวิญญาณร้ายมาคอยตามทวงสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณ จนอาจทำให้คุณต้องตกอยู่ในมิติมืดก็ได้นะครับ หากคุณผู้ชมมีเรื่องสยองขวัญ หรือเคยตกอยู่ในประสบการณ์มิติมืด สามารถส่งเรื่องของคุณมายัง Facebook มิติมืด หรือเบอร์โทรศัพท์ต่อไปนี้ เรื่องที่ได้รับการคัดเลือกจากทีมงาน จะได้ร่วมอยู่ในคลังเก็บผีของเรา
แต่ก็จิตอธิษฐานว่าคุณลุงครับผมมาส่งคุณลุงถึงบ้านแล้วนะคุณลุงฟังพระสวดนะครับข้างหลังไม่มีคนนะเพิ่งไปส่งศพมา เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ตอนที่พี่ไปเข้าห้องน้ำ มีคุณลุง
เนื่องจากว่าคือเขาไปทำบุญกันมาแล้วมันมีหมอหรือพวก อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับทักมาว่า จะเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน ฉะนั้นอย่าขี่รถออกไปไหนตอนกลางคืน ไม่ว่าจะคนเดียวหรือสองคนอะไรเงี้ยครับ